สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมีวิเคราะห์ฟุตบอลวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นสเปนพบโครเอเชีย คู่ที่ 2 อินเตอร์ตูคู 2 พบวาซ่า VPS คู่ที่ 3 อิตาลีพบแอลเบเนีย และคู่สุดท้ายโคลัมเบียพบโบลิเวีย แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างสเปนพบโครเอเชีย ก่อนอื่นเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งทั้งสองทีมต่างคว้าชัยชนะมาได้ฝ่ายละ1ครั้งเสมอ2จาก4เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ1ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากสเปนแข่ง10นัดหลังสุดชนะ8เสมอ1แพ้1โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ1ส่วนด้านโครเอเชียแข่ง10นัดหลังสุดชนะ7เสมอ1แพ้2โดย4นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง3ต่ำ1และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากสเปนจะมาในแผน 4-3-3 ส่วนทางด้านโครเอเชียจะมาในแผน 4-3-3 เช่นกัน ผลสกอร์ที่คาดสเปนเปิดบ้านชนะ 4-0 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างอินเตอร์ตูคู 2 พบ VPS วาซ่าก่อนอื่น เรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านอินเตอร์ตูคูแข่ง 10 นัดชนะ 8 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านวาซ่า VPS แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากอินเตอร์ตูคูแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านวาซ่า VPS แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านชนะ 2-0 มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างอิตาลีพบแอลเบเนีย ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อน โดยจะเป็นฝ่ายของอิตาลีที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 4 ครั้งรวดจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอิตาลีแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านแอลเบเนียแข่ง 10 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาด อิตาลีเปิดบ้านชนะ 3-0 มาตอนที่คู่สุดท้ายระหว่างโคลัมเบียพบโบลิเวีย ก่อนอื่น เราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งจะเป็นฝ่ายของโคลัมเบียที่คว้าชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 1 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 2 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมกันบ้าง เริ่มจากโคลัมเบียแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 3 ไม่แพ้เลย โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านโบลิเวียแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 8 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดโคลัมเบียเปิดบ้านชนะ 3-1
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย